Avatar of Evil แม้ว่าจะไม่ทราบที่มาและจุดประสงค์ของมัน เพราะว่าเกมไม่ได้กล่าวถึงเลย จนกระทั่งการต่อสู้ มันอาจจะเป็นผู้บงการที่แท้จริงที่ควบคุมกองทัพทอเลมิกผ่านหน้ากากสีขาวที่ผู้นำลัทธิใส่ มันค่อนข้างอ่อนแอต่ออาวุธของมนุษย์มาก มากพอที่จะทำให้มันหนีไปได้ เมื่อได้รับความเสียหายเป็นระยะเวลานาน ดังนั้นแม้ว่าจะมีรูปร่างที่ดูน่าเกรงขามและความแข็งแกร่งที่ดูโดดเด่น แต่จริงๆแล้ว Avatar of Evil ก็ไม่ได้ทรงพลังขนาดนั้น ตามที่มิล่ากล่าว Avatar of Evil ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ มันสามารถนำอารมณ์เหล่านั้นมาใช้ เพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นได้ อาวุธของมัน Light Reaper เป็นเคียวที่มีความรู้สึก ซึ่งกล่าวกันว่ามีจิตใจเป็นของตัวเอง มันจะเจริญเติบโตจากจิตวิญญาณของสิ่งมีชีวิต ในช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้ ตัวละครผู้เล่นจะใช้แอนิเมชันหนาว เพื่อบ่งบอกว่าบอสอาจจะมีร่างกายที่หนาวเย็น หรือไม่การต่อสู้ก็เกิดขึ้นในระดับความสูงที่สูงมาก ในการต่อสู้ Avatar of Evil จะโจมตีโดยการร่ายพลังงานทรงกลมใส่ผู้เล่นและบินหนีไป เงาของมันจะปรากฏที่พื้นหลัง ยกเคียว Light Reaper ขึ้น เพื่อกำหนดเป้าหมาย และสร้างละอองควันออกมาเมื่อกระทบกับพื้น จุดอ่อนของมันคือกะโหลกที่หน้าอก และเมื่อได้รับความเสียหายมากพอ มันจะบินหนีไป ซึ่งทำให้เราไม่สามารถรู้ได้อย่างชัดเจนว่ายักษ์ตัวนี้คืออะไรกันแน่ จนถึงปัจจุบัน Avatar of Evil มีขนาดสไปร์ที่ใหญ่ที่สุดในซีรีส์